สวัสดีครับพี่น้องครับ นี่คือเสียงจากศิษยาภิบาลนะครับ เราอยู่ในฮีบรูบทที่สองนะครับ วันนี้จะขออนุญาตแบ่งปันพระธรรมฮีบรูบทที่สอง โดยทบทวนในข้อที่สี่ก่อนนะครับแล้วเราก็จะเริ่มอธิบายในข้อที่ห้าถึงข้อที่เก้านะครับ โปรดฟังพระวจนะของพระเจ้าครับ ทั้งนี้พระเจ้าก็ทรงเป็นพยานด้วยโดยทรงแสดงหมายสำคัญและการอัศจรรย์ และโดยการอิทธิฤทธิ์ต่างๆและโดยของประทานจากพระวิญญาณบริสุทธิ์ซึ่งทรงประทานตามน้ำพระทัยของพระองค์ ข้อที่ห้าครับเพราะว่าพระองค์ไม่ได้ทรงมอบโลกใหม่ซึ่งเรากล่าวถึงนั้น ให้อยู่ใต้บังคับของเหล่าทูตสวรรค์ แต่มีคำกล่าวเป็นพยานถึงเรื่องนี้ว่า มนุษย์เป็นผู้ใดเล่าซึ่งพระองค์ทรงระลึกถึง และบุตรมนุษย์เป็นผู้ใดซึ่งพระองค์ทรงระวังรักษา พระองค์ทรงทำให้ท่านต่ำกว่าเหล่าทูตสวรรค์เพียงชั่วระยะหนึ่ง และพระองค์ทรงประทานพระสิริและพระเกียรติให้แก่ท่าน พระองค์ทรงมอบสิ่งทั้งปวงให้อยู่ภายในใต้เท้าของท่าน ในการซึ่งพระองค์ทรงมอบสิ่งทั้งปวงให้อยู่ใต้อำนาจของท่านนั้น ไม่มีสิ่งใดเลยที่ไม่อยู่ใต้อำนาจของท่าน ความจริงนั้นขณะนี้เรายังไม่เห็นว่าทุกสิ่งอยู่ใต้อำนาจของท่าน แต่เราก็เห็นพระเยซูผู้ซึ่งพระองค์ทรงทำให้ต่ำกว่าทูตสวรรค์เพียงชั่วระยะหนึ่งนั้น ทรงได้รับพระสิริและพระเกียรติเป็นมงกุฎ เพราะพระองค์ทรงสิ้นพระชนม์ด้วยความทุกข์ทรมานทั้งนี้โดยพระคุณของพระเจ้า พระองค์จึงได้ทรงชิมความตายเพื่อมนุษย์ทุกคน ในข้อที่สี่นะครับมีคำสำคัญอยู่สี่คำครับ ก็คือหมายสำคัญและการอัศจรรย์ และอิทธิฤทธิ์ และของประทาน จากพระวิญญาณบริสุทธิ์ ก็เป็นคู่กันนะครับหมายสำคัญคืออะไรครับภาษาอังกฤษเรียกว่า sign ก็คือเป็นอะไรที่ทำให้เราได้คิดถึงหรือเป็นสัญลักษณ์ ยกตัวอย่างคือ ไฟแดงเนี่ยนะครับ ก็คือเป็น sign ทางจราจรหรือเป็นหมายสำคัญ ที่บอกให้รถหยุดเนี่ยเป็นสัญญาณนะครับ เพราะคำว่าหมายสำคัญนั้นก็มีความหมายว่าเป็นสัญญาณจากพระเจ้าเป็นการเตือนเป็นการแสดงว่าอะไรกำลังจะเกิดขึ้น การอัศจรรย์เป็นคำที่สองครับก็คือเป็นสิ่งที่เรียกว่าเหนือธรรมชาติแต่เหนือธรรมชาตินี้หรือจริงๆแล้วต้องแปลว่าเหนือความคาดคิดคาดหมาย แท้จริงแล้วในภาษากรีกซึ่งเป็นภาษาเดิมที่ใช้เขียนพระคัมภีร์นะครับ เขาใช้คำว่า dunamis dunamis เนี่ยทำให้เราเข้าใจคำว่า dynamite ใช่ไหมครับ dynamite ก็คือชื่อระเบิดนะครับ การอัศจรรย์หรือ dunamis แปลได้ครับว่าเป็นกิจการต่างๆที่ ระเบิดออกมากิจการต่างๆที่ทรงพลังฤทธานุภาพนั่นคือการอัศจรรย์นะครับ ต่อไปครับคำว่าของประทาน ของประทานในที่นี้ใช้เมริสมอสไม่ใช่คาริสมาอันนี้น่าสนใจครับเพราะปกติแล้วของประทานที่อยู่ในพระธรรมหนึ่งโครินธ์นั้นใช้คำว่าคาริสมาแต่ทำไม ที่นี่ใช้คำว่าเมริมอสเมริสมอสนะครับซึ่งคำว่าเมริสมอสเนี่ย ความหมายนั้นก็คือการแจกจ่ายหรือการประยุกต์ใช้หรือการปรับใช้ ปรับใช้สิ่งต่างๆที่ เป็นของพระวิญญาณบริสุทธิ์ และก็แจกจ่ายสิ่งต่างที่ เกิดจากพระวิญญาณบริสุทธิ์ส่งผ่านต่อไป เพราะฉะนั้นพี่น้องครับในตรงนี้ทำให้เราเห็นว่าพระคัมภีร์ตอนนี้กำลังบอกว่าพระเจ้าทรงเป็นพยานด้วยหมายสำคัญการอัศจรรย์อิทธิฤทธิ์และของประทาน พระวิญญาณบริสุทธิ์ซึ่งพระเจ้าประทานให้ตามชอบพระทัยหรือตามน้ำพระทัยของพระองค์ในที่นี้ ก็แปลว่า ของประทานก็ดีอิทธิฤทธิ์ต่างๆก็ดีหมายสำคัญการอัศจรรย์ต่างๆก็ดีมาจากพระเจ้าทั้งสิ้น และที่สำคัญก็คือพระเจ้าทรงใช้สิ่งต่างเหล่านี้ทั้งสี่ประการนี้นะครับเป็นพยานถึงพระเยซูเพราะอย่าลืมครับพระเยซูก็ยังคงเป็นพระเอกอยู่วันยังค่ำ พระเยซูได้ถูกพิสูจน์ด้วยหมายสำคัญการอัศจรรย์อิทธิฤทธิ์และของประทานทุกชนิด ต่อมาใน ข้อที่ห้านะครับ เพราะว่าพระองค์ไม่ได้ทรงมอบโลกใหม่ซึ่งเรากล่าวถึงนั้นให้อยู่ใต้บังคับของเหล่าทูตสวรรค์ พี่น้องครับคำว่าโลกใหม่นั้น มีความหมายว่ายุคใหม่หรือโลกทัศน์ใหม่ หรือยุคสมัยใหม่ เพราะฉะนั้น ในขณะที่โลกกำลังเปลี่ยนแปลงไปมีของใหม่เกิดขึ้นทุกเวลา มีทุกวาระ พระเจ้าไม่ได้มอบโลกใหม่ ซึ่งเรากล่าวถึงนั้นให้อยู่ภายใต้บังคับของทูตสวรรค์ ก็มีคนพยายามอธิบายบอกว่าโลกใหม่นั้นถ้าเปรียบเทียบกับโลกเก่าในพระคัมภีร์ปฐมกาลนั้นอาจจะมีความสอดคล้องกันก็ได้เรามาฟังกันครับว่าเขาอธิบายกันยังไง พี่น้องครับพี่น้องคงจำได้ว่า ในปฐมกาลพระเจ้าทรงเนรมิตสร้างฟ้าและแผ่นดิน นะในข้อที่สองบอกว่าแผ่นดินก็ว่างเปล่าแผ่นดินนั้นก็ว่างเปล่า นะครับในพระคัมภีร์ฮีบรูเนี่ยก็สามารถแปลได้ว่าแผ่นดินนั้นเนี่ยสับสนวุ่นวาย ถามว่าทำไมถึงสับสนวุ่นวายครับ คำตอบก็คือเพราะว่ามารซาตาน กบฏต่อพระเจ้า และมันถูกทิ้งลงมาอยู่ในโลกมนุษย์ และมันกับสมุนของมันก็ติดตามมาร ก็คือซาตานนี่แหละครับ นั่นคือโลกใบเก่าครับ แต่ที่นี่บอกว่าโลกใบใหม่ ก็หมายความถึงโลกในปัจจุบันนี้ ที่พระเจ้าทรงสร้างมนุษย์ และโลกในปัจจุบันนี้ ถูกมอบไว้ ให้กับใครครับคำตอบก็คือให้กับพระเยซูครับ ในข้อที่หกนะครับ แต่มีคำกล่าวถึงพยานเรื่องนี้ว่า มนุษย์เป็นผู้ใดเล่าซึ่งพระองค์ทรงระลึกถึง และบุตรมนุษย์เป็นผู้ใดเล่าซึ่งพระองค์ทรงระวังรักษา พระองค์ทรงทำให้ท่านต่ำกว่าทูตสวรรค์เพียงชั่วระยะหนึ่ง และพระองค์ทรงประทานพระสิริและพระเกียรติให้ท่าน พระองค์ทรงมอบสิ่งทั้งปวงให้อยู่ภายใต้เท้าของท่าน พี่น้องสังเกตนะครับ คำว่าพระองค์ทรงมอบ ก็หมายถึงการมอบอำนาจของพระเจ้าให้กับใครครับให้กับพระเยซูครับมอบสิ่งทั้งปวงให้อยู่ภายใต้การกำกับของพระเยซู ภายใต้การคุ้มครองครอบครองของพระเยซู คำถามก็คือชีวิตของเราในวันนี้ได้แสดงออกถึงการถูกครอบครองควบคุมด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์แล้วหรือยังครับ ชีวิตของเราทุกวันนี้อยู่ภายใต้การทรงนำของพระวิญญาณบริสุทธิ์หรือยังครับ ชีวิตที่ผ่านมานี้ มีกี่ครั้ง ที่เราปฏิเสธหรือเราปัดพระวิญญาณบริสุทธิ์ทิ้งเวลาที่พระวิญญาณตรัสอยู่ในจิตสำนึกของเราตรัสผ่านจิตสำนึกของเราตรัสผ่านความคิดของเราตรัสบางทีอาจจะได้ยินด้วยเสียงในหูของเราพี่น้องครับสิ่งต่างเหล่านี้ ยืนยันไหมครับว่าเราได้เชื่อฟัง และในวลีที่ว่า บุตรมนุษย์เป็นผู้ใดเล่า ซึ่งพระองค์ทรงระวังรักษา พระองค์ทรงทำให้ท่านต่ำกว่าทูตสวรรค์เพียงระยะเดียวหรือเพียงชั่วระยะหนึ่ง พี่น้องครับคำว่าบุตรมนุษย์นั้น ในพระคัมภีร์ก็เล็งถึงพระเยซูคริสต์ครับ และพระเยซูคริสต์เป็นใครที่พระเจ้าพระบิดาจะไม่ระวังรักษามันเป็นไปไม่ได้นะครับ พระเจ้าพระบิดาระวังรักษาพระองค์ตลอดเวลาพระเจ้าพระบิดาดูแลลูกของพระองค์ตลอดเวลา พระเจ้าพระบิดา เป็นผู้ที่เล้าโลมชีวิตของเรา ตลอดเวลา และในข้อที่เจ็ดนั้นน่าสนใจที่สุดครับ พระองค์ทรงทำให้ท่านต่ำกว่าเหล่าทูตสวรรค์เพียงชั่วระยะหนึ่ง ตรงนี้ครับถ้าเราตีความนะครับพระเยซู ในขณะที่พระองค์เสด็จในโลกนี้ พระองค์ได้ทรง ถูกกระทำให้ต่ำกว่าทูตสวรรค์เพียงชั่วระยะหนึ่ง ฉันใดฉันนั้นครับในขณะที่เราอยู่ในโลกใบนี้รอคอยการที่พระเยซูเสด็จกลับมา รอคอยพระสัญญาต่างๆที่เกิดขึ้น พี่น้องครับเราก็ต้องเลียนแบบ พระเยซูองค์พระผู้เป็นเจ้าและพระผู้ช่วยรอดของเรา นะครับถามว่าเลียนแบบอะไรเลียนแบบอย่างไรก็คือเลียนแบบถึงความถ่อมใจการยอมเชื่อฟัง และการทำตามหน้าที่ที่พระเจ้ามอบหมายให้ ในข้อเจ็ดบอกว่าพระเจ้าทรงทำให้ท่านท่านนี้หมายถึงพระเยซูต่ำกว่าเหล่าทูตสวรรค์เพียงชั่วระยะหนึ่งเท่านั้น นั่นหมายความว่าครับหมายความพระเจ้านั้น อาจจะโกรธ นะครับหรืออาจจะ ต้องลงโทษแต่พระเจ้าก็ให้อภัยเสมอ และพระเจ้ามีความรักมากมายเหลือล้นให้กับชีวิตของเรา วลีอีกประโยคนึงครับทำให้เรารู้ว่าทำไมพระเจ้าถึงทำอย่างนี้ แท้จริงแล้วในข้อที่เจ็ดนะครับบอกว่าพระองค์ทรงทำให้ท่านต่ำกว่าเหล่าทูตสวรรค์เพียงชั่วระยะหนึ่ง และพระองค์ทรงประทานพระสิริและพระเกียรติให้แก่ท่าน พระองค์ทรงมอบสิ่งทั้งปวงให้อยู่ภายใต้เท้าของท่าน ข้อนี้ก็เป็นคำพยากรณ์นะครับ ซึ่ง พยากรณ์เล็งมาถึงพระเยซูคริสต์ และที่สำคัญคือเป็นชั่วขณะหนึ่งเท่านั้น เป็นชั่วขณะหนึ่งเท่านั้นหมายความว่ามันมีวันจบนะครับ ในข้อที่ แปดและข้อที่เก้าทำให้เราเห็นว่า พระเยซูนั้นเป็นศูนย์กลางของความศรัทธาความเชื่อของเรา พระเยซูนั้นเป็นศูนย์กลางธรรมาสน์ของเรา และถ้าหากว่า เราขณะนี้นะครับยังไม่เห็นว่าทุกสิ่งอยู่ภายใต้อำนาจหรืออำนาจของพระเยซู แต่เมื่อเราเห็นพระเยซูเรามองพระเยซู ผู้ที่พระเจ้าทรงทำให้ต่ำกว่าเราทูตสวรรค์เพียงระยะชั่วชั่วระยะหนึ่งเท่านั้น ทรงได้รับพระสิริพระเกียรติเป็นมงกุฎ เพราะอะไรครับ ก็เพราะว่าพระเยซูเสด็จมาในโลกนี้เกิดในรางหญ้าอยู่ภายใต้ร่างกายอันจำกัดของมนุษย์ และยังมีการต่อสู้กันในหมู่คณะด้วยในคณะเดียวกันด้วย พี่น้องครับนั่นคือสิ่งที่เป็นสัจธรรมความจริงในยุคสุดท้ายนี้ ขออย่าให้ชีวิตของเราจะเป็นผู้ที่หาเรื่องคนอื่นก่อน เราจะต้องยอมรับความทุกข์ทรมานเหมือนพระเยซู เพื่อว่า ทั้งผู้ถูกชำระ ให้บริสุทธิ์และคนเหล่านั้นที่รับการชำระหนี้แล้ว ก็มาจากแหล่งเดียวกัน ก็คือพระเจ้า และท่านก็ได้กล่าวไว้ในบทตอนสุดท้ายของบทนี้นะครับ ในพระธรรมตอนนี้นะครับ ผู้เขียนพระคัมภีร์ฮีบรูนั้นยกมาจากสดุดีบทที่แปดข้อที่สี่ถึงข้อที่หก ซึ่งเราเห็นชัดเจนได้ครับว่า พระคัมภีร์ตอนนี้เป็นเขาเรียกว่า Messianic Psalms ก็คือเป็นพระธรรมสดุดี ที่เขียนพยากรณ์ถึงพระเยซูคริสต์หรือเมสไสยา พระเยซูผู้ทรงเป็นบุตรมนุษย์ เมื่อพระองค์ทรงสละทิ้งละทิ้งสง่าราศีบนสวรรค์ ด้วยเต็มพระทัยและถ่อมพระองค์ และความเต็มพระทัยหรือเต็มใจการถ่อมพระองค์หรือถ่อมตัวลง ถ่อมพระองค์ลง ถ่อมพระองค์ลงมาจนบังเกิดเป็นมนุษย์ครับ และเมื่อในสภาพมนุษย์นั่นเองพระองค์สามารถที่จะสิ้นพระชนม์ได้ ดังนั้นเอง ก็เลยอยู่ในแผนของพระเจ้าพระบิดาตั้งแต่ต้น และอยู่ในแผนของพระเจ้าพระบุตรตั้งแต่ต้น ว่าจะมีวันหนึ่ง พระเยซูจะต้องเสด็จมาในโลกนี้ มาเป็นบุตรมนุษย์มาเป็นคนธรรมดา มาเป็นคนที่เดินดินกินข้าวแกงแบบพวกเรานี่แหละครับ ซึ่งตรงนี้ครับ ก็ทำให้พระองค์ ต่ำกว่าทูตสวรรค์แต่เป็นเพียงชั่วคราวเท่านั้น หน่อยเดียวเท่านั้นเป็นและเวลานิดเดียวเท่านั้น แต่ในที่สุดแล้ว พระเจ้าก็ประทานสง่าราศีให้กับพระองค์ยกชูพระองค์ขึ้นการรับสง่าราศีดังกล่าวนั้นยังไม่เสร็จสมบูรณ์ซะทีเดียว แต่ในเวลาต่อมาครับพระเจ้าก็ได้ทรงประทานสง่าราศีให้กับพระเยซูและทรงยกชูพระเยซูขึ้นแต่การรับสง่าราศียังไม่เสร็จสมบูรณ์เหมือนกับที่เมื่อกี้ผมพูดไปแล้วนะครับ ตอนนั้นน่ะเมื่อพระองค์ทรงประทับอยู่ณเบื้องขวาพระหัตถ์ของพระบิดาในสวรรค์หลังจากที่เสด็จขึ้นสู่สวรรค์แล้ว พระองค์ก็ทรงถูกตั้งให้อยู่เหนือบรรดา พระราชกิจและสรรพสิ่งที่พระเจ้าทรงสร้างอีกครั้งหนึ่ง นอกจากนี้นะครับ เนื่องจากที่พระเจ้า ได้มอบสิ่งทั้งปวงให้อยู่ใต้อำนาจของพระเยซู ก็แสดงเห็นว่า ทูตสวรรค์นั้นด้อยกว่า ด้อยกว่าพระเยซู ไม่ได้เทียบชั้นกับพระเยซูเลย แน่นอนครับคำถามก็คืออ้าวแล้วคนอยู่ที่ไหนแท้จริงแล้วก็คือคนนั้นอยู่ใต้ทูตสวรรค์อีกทีเพราะว่าทูตสวรรค์มีอิทธิฤทธิ์ฝ่ายวิญญาณ ดลบันดาลให้เกิดผลต่อกายภาพได้แม้ว่าเขาจะเป็นวิญญาณแต่เราทำไม่ได้เพราะเราเป็นมนุษย์ผู้มีวิญญาณแต่เขาเป็นวิญญาณล้วนๆนั่นคือมารซาตานครับ ข้อที่เก้าอธิบายว่า ทำไมพระเยซูได้รับสง่าราศีและพระเกียรติเป็นมงกุฎ ก็เพราะที่พระเยซูพระองค์ทรงสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขนด้วยความทุกข์ทรมาน และทั้งนี้โดยพระคุณของพระเจ้าพระเยซู ได้ชิมความตายเพื่อมนุษย์ทุกคนแล้ว นั่นคือสิ่งที่พระเยซูลดฐานะความเป็นพระเจ้าของพระองค์ ให้ตัวเองต่ำต้อย การเสด็จมารับสภาพเนื้อหนังของมนุษย์ ก็ถูกจำกัดหลายอย่าง นี่คือการเป็นมนุษย์ เพื่อที่ว่าพระเยซูจะได้ประสบกับความทุกข์ยากทรมานของความตายครับ แต่บัดนี้พระองค์ทรงได้รับสง่าราศีแล้วพระเกียรติเป็นของพระองค์แต่ผู้เดียว การได้รับรางวัลเป็นมงกุฎของผู้ชนะ ก็คือเป็นอะไรที่ได้มา จากการมีชัยชนะครั้งครั้งยิ่งใหญ่ครับ และที่นี่ก็คือชัยชนะเหนือความตายในการฟื้นคืนพระชนของพระองค์ ความทุกข์ทรมาน อย่างแสนสาหัส ของพระองค์เพราะความบาปของเรานี่แหละครับและนี่คือพระคุณของพระเจ้าครับ อาเมน